การให้นี่ผมผมก็กำลังให้อยู่ พอดีมันมีครอบครัวของของน้องชายซึ่งเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็ กินเนื้อสัตว์เก่งผมก็ให้นะครับแต่ว่าส่วนมากจะไม่ค่อยได้ให้เป็นเงิน ส่วนมากจะให้เรื่องอาหารที่ผมทานอยู่ในในสวนเป็นพืชผักผลไม้หรือให้ในการใช้ให้แรงที่ว่าเขา ทำโน่นทำนี่ไม่เป็นก็ให้อยู่แต่นี้มันการให้ของผมเนี่ยมันลึกๆผมหวังอยู่อยากหวังอยากให้เขาเปลี่ยนแปลง <laughs> เพราะว่าเอออันนี้ผมจะถามท่านว่ามันผิดมันเป็นลักษณะสาเปกโขหรือเปล่าเพราะว่ายิ่งให้เหมือนกับว่า เหมือนเขาไม่ค่อยอยากจะได้ของที่ผมให้เพราะว่าเขาไม่ใช่เป็นครอบครัวที่เป็นมังสวิรัติเป็นครอบครัวค่อนข้างจะขาดแคลนแต่เขาเป็นครอบครัวที่กินเก่งจนญาติพี่น้องเขาบอกว่าเป็นครอบครัวหมูแต่ผมก็ให้แต่มัน แต่ไม่มีความรู้สึกจะเริ่มท้อหลังๆเนี่ยมันคือเขาไม่เปลี่ยนเลยอะไรเงี้ยผมผมไม่ทราบว่าอันนี้จะผิดไหมว่าการให้ของผมนี่มันค่อนข้างจะมีทุกข์อะไรครับเนี่ย
อาการท้อเนี่ยเป็นอาการที่ทำให้เรารู้ว่าที่เราให้เราหวังให้เขาเปลี่ยน
ครับ
เราหวังแน่นอน ถ้าเราไม่หวังเราจะไม่ท้อ พอให้ไปแล้วก็จบ
ครับ
เขากินไม่กินก็ไม่เป็นไรถ้าเขาไม่กินบ่อยๆเขาเราก็ไม่ต้องให้แค่นั้นเองมันง่ายๆอ่ะ
อืม
คนที่เขาไม่อยากกินเราไปยัดเยียดเขาก็ไม่กิน
อืม
จนกว่าเขาจะเห็นความสำคัญเห็นความทุกข์เห็นโทษเห็นภัยให้ปัญญา
อืม ครับ
ก็ก็เติมปัญญาให้เขารู้ว่าอ๋อกินเนื้อสัตว์จะป่วยอย่างนั้นค่อยๆหยอดไป
อืม
คือถ้าเรามีเจตนาจะให้มากอาการของเรามันจะทำให้เขาผลัก เพราะว่าเราก็เคยทำ
อ๋อ
อาการที่เราจะให้ใครอะไรมากๆแต่เขาไม่พร้อมจะรับเขาก็ผลักเขาก็ไม่อยากได้กลายเป็นผลเสีย เราก็ไม่ต้องมีเจตนาเพียงแต่ว่าอยากให้เขาดีมีเจตนามโนสัญญาว่าอยากให้เขากินสิ่งที่ดีๆก็ชวนเขาลองกินให้เขาบ้าง
ครับ
ก็สังเกตดูอันไหนเขากินดีเออก็ให้อันนั้นให้อันนั้นค่อยๆให้ไป มันจะแบบไม่มีแรง สะท้อนไปมา ไม่งั้นมันเหมือนการต่อสู้เราก็จะชนะเขาเขาบอกไม่เอาไม่กินเราก็บังคับ เราไม่ต้องบังคับหรอกศาสนาพุทธไม่ได้บังคับเลยให้ปัญญากันค่อยๆหยอดความรู้ไป
ครับ
เล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆอ่ะกินเนื้อสัตว์ไม่ดีอย่างนั้นนี้อ่ะค่อยๆชวนคุยไปเป็นมิตรกัน ค่อยๆให้ไปเดี๋ยวมันค่อยๆได้แต่ถ้าหวังอยากจะได้มากมันจะไม่ได้ ถ้าไม่หวังมันจะได้
ครับ
ได้โดยโดยทำไม่ได้ก็คือเราก็ไม่ทุกข์เห็นไหม
ครับ
สบายกว่ากันเยอะอย่าไปหวังแบบพระพุทธเจ้าสอนเลยอย่าไปหวัง
ครับ
เบากว่าเยอะ
ครับ
อาตมาเป็นมาก่อนเนี่ยอาตมาเลยรู้ว่าโอ้ยเวลาเราอยากจะสอนใครเนี่ยโอ้ยยัดจังเลยหาวิธีเขาก็ไม่รับ <laughs> เหนื่อย ท้อไม่เอาไม่ต้องหวัง อ่ะสาธุ